ดร.ศิริกุลนะครับ เลากัยกุลครับก็มาแชร์ในเรื่องของ brand model นะครับให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม Bootcamp 1นะฮะพูดถึงเรื่องของความเป็นตัวตนของการสร้างแบรนด์ การสร้างตัวตนของบริษัทนะฮะหรือของสตาร์ทอัพแต่ละทีม สิ่งที่พี่หนุ่ยได้ทำนะฮะได้ช่วยมาแลกเปลี่ยนก็คือ พอเล่าถึงแล้วก็พี่หนุ่ยก็ให้ลองแต่ละธุรกิจนะครับให้ลองเขียนธุรกิจของตัวเองเนี่ยมีความแตกต่างคนอื่นยังไง มีจุดขายยังไง แล้วก็ดึงเอาความ unique อยู่ดึงเอาความพิเศษของตัวเองออกมาให้ได้ แล้วก็ให้เขียน brand identity อะครับว่าจุดยืนของ บริษัท จุดยืนของธุรกิจของตัวเองเนี่ยมีจุดยืนยังไง แล้วก็ทำเพื่อใครนะครับ แล้วก็อีกหน่อยก็ค่อย จะเป็นว่าแล้ว ผลิตภัณฑ์ที่จะออกมาจากบริษัทนี้มาตอบโจทย์นะความเป็นตัวตนแล้วก็จุดยืนของตัวเองอย่างไร
ดีใจที่ทาง OTAP Accelerator นะครับได้ชวนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับในการ คิดวิเคราะห์เครื่องมือที่ชื่อว่า Lean Canvas นะครับก็จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้สตาร์ทอัพทุกคนที่ได้รับการคัดเลือกนะครับเข้ามาอยู่ในโครงการเนี่ยได้เห็นโอกาสของธุรกิจนะครับว่า จะมีโอกาสไปทางไหนบ้างนะครับแล้วก็มีกลยุทธ์ที่จะคิดเรื่องของจุดแข็งจุดขายนะครับการเติมเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้าไปให้ผลิตภัณฑ์หรือว่า solution ตัวเองเป็นที่น่าสนใจนะครับรวมถึงมิติต่างๆที่จะทำให้ธุรกิจตัวเองเติบโตนะครับแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทั้งทีมงาน Accelerator นะครับแล้วก็สตาร์ทอัพทุกคนที่เข้าร่วมโปรแกรมเพราะว่ามีความหลากหลายมีความน่าสนใจแล้วก็คิดว่าน่าจะทำให้ OTAP ปีนี้เนี่ยมีอะไรที่เรียกว่ามีพลังนะครับแล้วก็มี solution ดีๆที่ออกไปช่วยสังคมให้ได้ประโยชน์จากงานวิจัยแล้วก็ได้สตาร์ทอัพที่เรียกว่าทำให้เกิดสตาร์ทอัพใหม่ในบ้านเรามากขึ้นครับขอบคุณมากครับ
สิ่งที่มาแชร์กับผู้เข้ารับการอบรมก็คือในเรื่องของความเข้าใจที่ไม่ค่อยถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญากับการนำมาเอาผลงานวิจัยไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ผ่านกลไกของการตั้งสตาร์ทอัพนะครับเพราะมีเรื่องที่ยังเข้าใจไม่ตรงกันอยู่ค่อนข้างเยอะก็มาทำให้เกิดความกระจ่างในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญาที่จำเป็นสำหรับการทำสตาร์ทอัพครับผู้เรียนก็มีความตื่นตัวในหัวข้อที่สอนแล้วก็มีการซักถามคำถามอย่างเป็นระยะนะครับก็แสดงถึงความสนใจ แล้วก็ความตั้งใจของผู้เข้ารับการอบรมครับก็อยากจะให้กำลังใจกับผู้ที่ ทำงานที่ค่อนข้างยากนะครับก็คือมีความท้าทายในส่วนของการนำเอางานวิจัยที่ตัวเองทำมาไปสู่การใช้ประโยชน์ในรูปแบบของการจัดตั้งธุรกิจใหม่ก็อยากจะให้กำลังใจว่างานนี้ถ้าทำสำเร็จก็จะมีผลกระทบทั้งกับตัวเองนะครับและเศรษฐกิจสังคมของประเทศด้วยครับ
อันนี้ก็เป็นปีที่ 3 ที่เราได้รับการสนับสนุนจากบพข.ก็ต้องขอขอบคุณบพข.นะครับขอบคุณมหาวิทยาลัยนเรศวรนะฮะไม่ว่าจะเป็นกองวิจัยนะครับกองวิจัยนวัตกรรมกองถ่ายทอดเทคโนโลยีกองกิจการนิสิต กองแล้วก็งานศิษย์เก่านะครับแล้วก็คณะต่างๆที่ให้การสนับสนุนนะครับนักวิจัยมาร่วมอบรมแล้วก็ มาเรียนรู้เพื่อเพิ่มพูนความรู้แล้วก็ความเข้าใจในการทำธุรกิจให้ถูกต้องนะครับ